สำหรับ ได้ยินยัง ฮัลโหล อุ้มลองพูดหน่อย
ฮัลโหล
ไม่ได้ยินเลยนะครับ โฮเฮโฮ ฮัลโหล พี่ซันก็ พี่ซันก็ไม่ได้ยินเอาไปกันใหญ่เลย พี่ซันได้ยินเสียงอุ้มพี่ซันได้ยินเสียงอุ้มใจเย็นอุ้มใจเย็นทุกอย่างมันต้องมีทางแก้ไขสำหรับ ใช่ไหม ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไม่ทำแล้วกลับบ้านละ ได้ยินแล้วครับโอเค โอเคเป็นยังไงครับธีราทรวันนั้นสนุกมากแค่ไหนเหนื่อยไหม กดดันไหมกดดันไหม กดดันไหมกดดันไหม พี่โก้ใช่ไหม
ใช่
ก็ครึ่งแรกตอนนั้นที่เราไอ้นี่อยู่ เอ้าไม่ได้ยินอีกเอ้าสรุปเอ๊ะอ๋อโอเค นะฮะ นะฮะก็อยากจะถามว่า แมตช์นั้น ไอ้ที่แบ็ค ปีกซ้ายมันที่ชื่ออันนันที่เล่นอยู่ อุตริดิเนเซ่เนี่ยเก่งขนาดไหน
อืมก็เก่งเก่ง เก่งในระดับหนึ่ง
เก่ง เก่งระดับหนึ่งนะฮะก็เติมทางนั้นนะฮะทางแรกครึ่งแรกโดนบุกฝั่ง ซิสตองโดอย่างเดียวเพราะเขารู้อยู่แล้วเขาไม่กล้าเจออุ้มธีราทรใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะอุ้มเล่นเล่นเกมเก่ง
เอาอ๋อเกมฟุตบอลเหรอ
เออเกมพอยต์แบงค์เนี่ยแหละ
ทุย
เออ นะฮะเป็นความสุขที่ให้ประชาชนคนไทยแล้วก็แฟนบอลทุกคนเลยวันนั้นต้องขอบคุณอุ้นจริงๆนั้นน้ำตาไหลอ่ะวันนั้นน้ำตาไหลเลยจริงพี่แบบตอนที่จบแมตช์
ถั่วต้ม จริงป่ะพี่ ผมว่าน้ำตาไหลเลยวันนั้น
อ๋อคือเรื่องฟุตบอลเหรอ
เฮ้อก็โดนตีตีเสมอนาทีท้าย
อ๋อ เออไม่เพราะว่า นาทีสุดท้ายนั่นแบบมันทดเวลาเกินด้วยนะเอาจริงแล้วอ่ะที่พี่ดูอยู่เนี่ย
จริงป่ะ
จริงในจอเนี่ยมัน
กรรมการมันโกงอะดิ
คือครึ่งแรกเนี่ยเขาบอกได้เลยว่าเขาเป่าเข้าข้างเราอยู่นะครึ่งแรกเนี่ยเขาโอเค
มันเป่ามันเห็นครึ่งแรกมันเป่าเข้าข้างเราด้วย
ใช่ใช่ใช่ก็โอเคนะ
ขนาดขนาดไอ้ขนาดบอลออกหลังแม่งยังวิ่งไปไล่ไอ้ตองให้มาเปิดเร็วๆเลยให้เล่นเร็วๆเลย
เออ เออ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 ใช่แต่แมตช์นั้นที่ตองไปนี่มันโดนยิงเลเซอร์ใส่หน้าไงมันทำให้ติด
ใช่ใช่
มันทำให้ติด slow ไง
ใครเห็นไอ้เตี้ยกระโดดขึ้นหม่งมั้ง
เออเมื่อวานอ่ะ <laughs> เมื่อวานอย่างฮาแล้วเออก็โอเคแมตช์อิรักไปแมตช์ลูกแรกเปิดคือเห็นมงคลป่ะหรือว่านัดคือจุดตรงนั้นอ่า
ไม่ก็ ผมไม่ชอบเปิดตรงนั้นอยู่แล้วไงคราวนี้พี่โก้เขาก็สั่งให้
อ๋อ
คนน่ะไปอยู่ตรงนั้นเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเปิดไปหน้าที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเป็นประจำพี่โก้ก็เลยสั่งว่าให้ไปตรงนั้นสามคนเลย
อืม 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 อ๋อก็เป็นไร อืม
ก็เป็นพี่มงคลมาหม่งเข้าแค่นั้นเอง
ก็
จอบอ
จอบอ นะฮะก็ ตบมือดังๆสักหนึ่งทีดอกไม้ดอกไม้มาของขวัญของขวัญเออมาหน่อยมาหน่อยนะฮะต้องขอบคุณน้องสตองเกอร์13แล้วก็น้องฟองเอ้ยเฮียมีไอ้นี่แล้วนะ VIP แล้วนะ
จริงเหรอ
เออเฮ้อโห
งี้มี พี่เสื้อแบบจริงปะเนี่ย
สองคน
สู้กับผมได้ปะ
สูสีเขาอุ้มหมดอายุแล้วมั้ง
ผมประมาณหกเจ็ดคน
อ่านะครับ ก็แล้วก็ลูกที่สองที่เปิดให้ลูกนั้นมันฉลับใครหม่งไปนะพี่เห็นจำไม่ได้
จะแลบหัวเบอร์สามมั้ง
ใช่ไหม
เบอร์สามอิรักใช่
แล้วก็ปุ๊บไปอยู่ที่อดิศักดิ์ไกรสอนปุ้ง
ใช่
หายเรียบร้อยนะฮะก็2-1แต่ลูกที่เสียดายนะ2-2คือมันทดเวลาเกินแล้วก็ลูกที่สองลูกที่เราเสียลูกแรกเนี่ยคือมันฟาวโดแน่นอนชัดเจนแต่ไม่มี replay ให้ดูนะครับเพราะอิหร่านฮั้วกับอิรักไว้
ใช่ ใช่ อ๋อ
บอกว่าไม่ให้เฮียโทรสายหานี่เลยสมนาอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นมันกรรมการอะไรกรรมการกาตาร์
เออเออมันหัวกันมันหัวกันไว้นะครับอืมก็เลยเป็นอย่างนั้นแล้วก็มาโดนแมตช์ก็ไม่เป็นไรนะครับ2-2แมตช์เมื่อวานดีกว่าแมตช์เมื่อวานสนามศุภพัชราไสยเป็นยังไง
ใช่ ดีเจซันได้ไปดูป่ะ
ไปโอ้โหก็ ยังให้ถ่ายรูปอยู่เลยจำไม่ได้เหรอ
อ้าวเหรอ
แหม
อ้าวเหรอ จำไม่ได้
อับดุลลอกูมังแงะรู้จักปะ
อะไรนะ
อับดุลลอกูมังแงะ
<laughs> ก่อยยิบหาย
อ่าฮะก็เมื่อวานก็ได้เจอกับไอ้มันมีคนพี่จำไม่ผิดมันจะมีคนหนึ่งที่มาสวอนซี
สวอนซี
ลีกวงกุ๊ก อะไรวะอะไรนะ
มั่วแล้ว
เออชื่ออะไรสักอย่างเบอร์สิบหกเบอร์สิบหกเบอร์16 เก่งมาก
กองกลางกัปตันทีม นั่นแหละกัปตันทีมกัปตันทีม
ลีซุงยองเออลีซุงยองเคยยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วด้วย
จริงป่ะ
จริงจริงตัวนี้แหละตัวนี้ยิงสวอนซียิงลีซุงยอง
ไอ้ต้นบอกไปหวดมาแล้วตัวเนี้ยเมื่อวาน
อ๋อหวด หวดเลยเหรอเออไอ้ต้นจะล่อเขาทุกคนอ่ะเมื่อวาน
เออ
ต้นเมื่อวานขึ้น
ไอ้ต้นบอก ไอ้ต้นบอกผมไม่เตะมันมันจะเอาเรื่องผมไว้พี่มันบอกงี้
เออใช่ใช่ที่มันที่เล่นบอลแล้วมันเดินเข้ามาหาเลยไง มันก็แบบว่าเออมันก็เลยบอกว่า
เอาเหรอ
มันแบบรู้เลยว่ามันด่ามึงอะไอ้ทำไอ้ต้นก็ด่าไอ้กิมจิอะไรเงี้ย
เออ
เออมันก็แต่มันก็เล่นแรงนะมันก็เล่นเตะเตะข้างหลังเราเหมือนกันอยู่นะ มันก็แบบไล่หวดเราแต่ก็สบายๆนะฮะลูกแรกที่เราโดนนี่แบบเอาจริงเราไม่ทันตั้งตัวนะ
อืม อืม
ใช่ไหม
นะตัว3 นาทีเองพี่
เออแล้วแบบโอ้โหแม่งมาแล้วยิงลูกนั้นถามว่ามันยิงนั่นเบอร์หกนั่นเล่นไอ้เบอร์เก้า ตัวโคตรใหญ่
เอฟซีปอร์โต้
เออตัวโคตรใหญ่เลยเบอร์เลอร์เลยนะฮะ180 190ซึ่งถึงบอกไงฮะว่าตอนเนี้ยคือทางเกาหลีแต่ก่อนนี่ตัวไม่ใหญ่นะเขาตัวไม่ไล่ไล่เราไล่เราเลยญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเท่าเท่าเราแต่พอดีการกินเขาการอะไรเงี้ยผมว่าพี่เฮียว่าโภชนาการสำคัญใช่ไหมอุ้ม
คุยกับใครอ่ะ
เออคุยกันเดียว
อ๋อ
เออ โทษที วันที่สามพี่อุ้มไปไหม
ยังไม่รู้ครับ
เออต้องรอนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไอ้เมื่อวานใครต้นนี้ก็สู้ฟัดเลยเล่นเต็มเกมเลยนะฮะสู้ตาย
เต็มเกมเต็มเกมเพราะอิรักมันไม่ได้เล่นอยากเล่นจัด
เออ อยากเล่นจัดนะฮะก็เลยล่อได้ของขวัญมาเป็นหนึ่งใบเหลือง นะครับก็สบายสบายนะครับแล้วก็เมสซี่เจลงมาตอนกระโดดนี่ฮาขี้แตกขี้แตน
<laughs> ต้องเจออิรักนี่มันกระโดดหวดนี่มันกระโดดมงแล้วหวดเขาเรื่อยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าใช่ใช่ นะฮะ
ขาซ้ายแม่งหวดเขาเลยดังแปะเลยผมยืนอยู่ข้างหลังมันอ่ะ
<laughs> ไม่โดนบอลเลยฮะ
ไม่โดนบอลแม่งขึ้นไปเฉยอย่างนั้นแหละ
อ่าแต่
ไอ้เตี้ยเตี้ย
เดี๋ยวแต่ก็พยายามไงทำไมอ่ะสู้สู้ใช่ไหมสู้
อยู่ทีมชาติแม่งโดนอัมชิบหายเลยมูฮัมหมัดอัมรี่อะ
นะฮะ ทำไมอ่ะเออมันคือเรื่องอะไรเออเอออันนั้นคืออะไร คืออะไรคืออะไร
<laughs> ไม่มีอะไร
อ๋อมันเป็นความลับทางราชการนะครับอ่า
ภายในภายในความลับภายใน
ภายในนะฮะเดี๋ยวเราจะไปสืบมาว่าโมฮัมเหม็ดเพราะฉะนั้นเราไปแซวเจได้ว่าโมฮัมเหม็ดอัมรีใช่ไหม
ใช่มูฮัมหมัดอัมรี่แค่นี้แหละรู้เรื่อง
เออ ไปไปเลยกดไปเลย IGJ รูปล่าสุดอะไปโมฮัมเหม็ดอัมรีไปจัดเลย
เออ เอาเลยเอาเลย
เอาเลยจัดไปเลยแล้วเดี๋ยวมันก็จะงงไอ้เชี่ยพวกมึงพวกน้องรู้กันได้ไงวะอะไรเงี้ย
ไอ้พวกนี้แม่งรู้ได้ไงวะมูฮัมหมัดอัมรี่
เออเออ สะกดเดี๋ยวนะโมฮัมเหม็ดนะ
มูฮัมหมัดอัมรี่
อืม มูฮัมเหม็ด อัมรีนะฮะไปเลยครับ IG แล้วเดี๋ยวมันก็งอนอีก
<laughs>
<laughs> อันนี้ขี้งอนด้วยเออ นะฮะ
มันอินดี้ไม่ได้ขี้งอน
มันเป็นแบบนะเขามีเขาเรียกว่าอะไรไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองสูงนะฮะ พี่จุ้งคืออะไรพี่จุ้งก็พ่อเขาไอ้บ้า อย่าไปเล่นชื่อพ่อชื่อแม่นี่นี่เออคนฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกเวลาถ้าไม่สนิทกันเนี่ยเขาก็จะเรียกนามสกุลใช่ไหม
<laughs>
พอเขาเรียกพอสนิทกันเขาจะเรียกชื่อจริง แต่พอคนไทยเนี่ยไม่สนิทจะเรียกชื่อ พอสนิทกันชิบหายเรียกได้ชื่อพ่อชื่อแม่ นะฮะนี่คือ นี่คือนะฮะมันเป็นลักษณะของคนไทยแล้วตอนนี้อุ้มอยู่กับใครครับอุ้มธีราทร
นี่อยู่กับเบส
อ๋อคุณเบสนะฮะสวัสดีครับ
ทำงานบ้านอยู่
นั่งทำงานบ้านอยู่ อยู่ที่อุ้มอยู่บุรีรัมย์ใช่ไหมครับอยู่บ้านโอ้โหสบายที่หมายเลยอุ้ม
ของจริงป่ะ
หาแฟนดีเป็นสีแก่ตัวเองนี่นะฮะ อืมไปเลย อ้าว คืออะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ ฮึบ อ้าวไปเลย อ๋อน่าจะโดนตบอยู่นะฮะตอนนี้น่าจะโดนตบอยู่ <laughs> นะฮะเป็นเซนเซอร์นะฮะตอนนี้ก็เป็น เซนเซอร์อยู่นะฮะวางไปเลยโดนล่อไปแล้วครับอุ้มธีราทรกูกับ ที่สุดแล้วกัปตันทีมชาติไทยก็ยังต้องกลัวเมียนั่นเองนะฮะกลัวภรรยานั่นเองนะฮะ ตายหายไปเลย โดนไม้ถูพื้นล่อกระบาลหวดมาแล้วนะฮะตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้นะฮะนะครับก็นี่นะฮะก็เป็นกัปตันทีมชาติไทยซึ่งทำให้คนไทยมีความนะฮะแล้วก็เป็นครั้งในประวัติการเลยที่เราได้เข้าไปเล่นรอบนี้ครั้งหนึ่งนะฮะเอ๊ะเราเคยเข้าไปยังวะ เราเคยเข้าไปเล่นยังวะ ใครรู้บ้างครับ ฮัลโหล เคยใช่ไหมเราเคยแล้วแต่ครั้งนี้ก็เหมือนว่าเราเรียกศรัทธากลับมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาเราจะได้เข้าไปรอบ12ซึ่งผลงานถ้าเมื่อวานเราดูถ้าเราเทียบกับเกาหลีใต้เนี่ย เราก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะจาก ถ้าเราดูนะสำคัญมาก แป๊บหนึ่งนะ อุ้มธีรทร กระบาลแยกไปแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย โดนไม้แขวนเสื้อใช่ไหมเอ้ยโดนไม้ถูพื้นล่อเหรอ
อะไร
โดนอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ ฮะใช่เราพักน้อยกว่าด้วยอ้าว ไอ้บอสไอ้มอสโอ้โห ชอบจริงไอ้บอสจังไรเนี่ยชื่อมันรู้ได้ไงวะ หน้าเรามีร่องเหรอทำไมเขาด่าเราอย่างนั้นน่ะ ฮะ เดี๋ยวเจหัวร้อนมูฮัมหมัดอาลี อุ้มยังโดนไม่เสร็จนะฮะตอนนี้ อุ้มยังโดนกระบาลอยู่แป๊บนึงนะครับ ฮัลโหล ยูสพิมพ์เร็วไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะฮะให้มันอยู่เนี่ยแหละให้มันทรมานให้มันเป็นเด็กเกรียนแตกไป เตรียมง้อเจเลยนางงอนแน่ๆไม่งอนหรอกไอ้เจงอนอะไร สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสำหรับพันกว่าคนนะติดตามกดติดตามกันด้วยนะกดทีเดียวพอ2ทีมันไม่ติดตามนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะรอรู้สึกประทับใจแล้วก็รู้ยินดีมากที่ เราได้เข้าไปเล่นในรอบฟุตบอลคัดเลือกรอบ12ทีมสุดท้ายอีก1ครั้งนะฮะ เน็ตไม่ดีเลยอ่ะฮะใช้เน็ตอะไรอ่ะ
เน็ตไม่ดี ทูอันนี้มันปิดปรับปรุงไงมันบอกว่าบางเวลาคุณจะใช้ไม่ได้
เออ บางเวลา อ๋ออ่ะฮะ พี่ซันทำไมพี่ต้นไม่ค่อยสนิทกับพี่ไม่สนิทอะไรนี่น้องก็ถามว่าทำไมไม่ค่อยสนิทกับพี่เจเลยพี่ต้น
ใคร
ไอ้ต้นกับไอ้เจมันนอนด้วยกันมันแทบจะนะ
เออมันนอนด้วยกัน
เออเขาไปที่นู่นอุ้มนอนคนเดียว
ใช่นอนคนเดียว
อุ้มโดยต้นทิ้ง
เออ
เออ แต่ก็นะครับก็เป็นวันนั้นเราก็ได้เมื่อวานเจอเกาหลีละต่อไปเราเจออะไรนะ ถ้าสิ้นปีอ่ะใช่ไหมเราต้องเจออะไรก่อนวะเขายังไม่จับฉลากปะ
ยังไม่จับ
ยังใช่ไหมอืม
จับ12
แบบจับ12แต่เดี๋ยวอุ้มมีเตะวันที่วันพุธเจอกับ
สุพรรณบุรี FC
สุพรรณบุรี FC เสร็จวันเสาร์เจอกับพัทยา
เย้
แล้วก็บินไปญี่ปุ่น
ไม่เตะที่ไทย
เตะที่ไทยญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเยือน
ใช่นะฮะ ซูซูกิครับมีไหมสิ้นปี
มี
สิ้นปีสิ้นปีนะครับ อืม เมื่อวานมุ้ยกับตองไหนอะคะ ตองไม่ลงครับ
ของเมืองทองขอกลับขอตัวกลับไป
ขอตัวกลับไปก่อนนะครับแล้วรับตองกับมุ้ยนะครับ เจอผีอิหร่านว่าเออที่นู่นมีไหม
ไม่มีผมสวดมนต์ทุกวัน
<laughs> โอ้โหเขาจะฟังออกไหมน่ะ เออ ไอ้บ้า นะฮะอ้าวนะครับก็เน็ตตอนนี้ก็มีปัญหาการบกพร่องนะฮะก็ยังไงก็ ต้องขอบคุณคุณอุ้มนะฮะสำหรับที่กัปตันอุ้มในการที่ ทำให้กับคนไทย มีความสุขเดี๋ยวโทรหาอีกครั้งหนึ่งแล้วให้บอกอะไรฝากอะไรแฟนๆแล้วกัน นะครับ ขอบคุณน้องสตองเกอร์อีก10ลูกอมฮะน้องปอโอ้โหชื่อก็ซ้ำๆมาคนที่ส่งของขวัญมาก็จะเป็นคนเดิมๆ เต็มไอจีเลยเหรอพี่เจ พี่เจเต็มไอจีเลยเหรอ สมหน้าสมหน้าโดนบ้าง นะฮะอัมลี่ นะฮะก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกันเฮียก็ยังไม่รู้แต่เดี๋ยวเฮียจะไปสืบมานะครับว่ามันแปลว่าอะไรนะฮะอัมลี่เต็มเลยใช่ไหมอ่ะอย่างนั้นฝากไปอีกห้องนึงฮะห้องข้างชื่อขนมรูอะไรบอกเขาน่ารักนะ อ่ะ สวัสดีครับ เน็ตไม่ดีจริงว่ะ
เน็ตไม่ดี
เออจริงๆอ่ะโอเคก็เดี๋ยวไงให้อุ้มฝากอะไรน้องๆเขาหน่อยว่า เป็นยังไงแล้วก็ฝากอะไรถึงผลงานแล้วก็อยากให้เชียร์ต่อไปสำหรับทีมชาติไทยครับ
ฝากติดตามผลงานทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
ทีมชาติไทยด้วยครับ
อืม
แล้วก็ฝากติดตามเพจ โอสมซูเปอร์ตาวาโมดด้วยดีเจออสตาไทยแลนด์
ที่หาชื่อมึงนี่มึงท่องมาปะเนี่ย
เอาเหรอ
ไม่เหมือนกันสักอันเลยสักอย่าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปถ่ายเอเซอร์อีกเนี่ย
ใช่นะฮะก็สำหรับคอมพิวเตอร์อุปกรณ์เกมก็ Acer ก็เป็นคอมพิวเตอร์
ใช่
อุปกรณ์เกมก็ต้องโอโซน
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถ่ายเอเซอร์
ครับ นะครับก็ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณอุ้มธีรธรมีอะไรจะอยากจะถามพี่อุ้มอีกหนึ่งคำถามมาพิมพ์มา อัมลี่คืออะไร
อัมลี่คือมูเมดอัมลี่ไอเจ
น้องเขาบอกสู้ๆครับ บุรีรัมย์สู้ๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีคำถามหนึ่ง แต่งงานเมื่อไหร่ครับอุ้มธีรธร วันนี้นะฮะวางแผนแล้วต้องการพิธีกรไหม
ใครอ่ะ
ใครล่ะ
ดีเจ
เซ็นเซอร์เลย ดีเจซันไงใครล่ะ
สา
ดีเจซันไง เนาะ
อยู่แล้วพิธีกรหญิงอยู่แล้ว
อ๋อมีพิธีกรหญิงอยู่แล้วด้วยเหรออย่างนั้นเจอพิธีกรชายค่าตัวไม่คิดเดี๋ยวเอาจ่ายตังค์
แต่อยากได้ไม่แต่อยากได้ผู้ชายมาคู่กัน
ซาชิโร่ไง
อ้าวซันชิโร่ว่างหรือเปล่า
ซาชิโร่ไปได้เสมออุ้มแล้วเดี๋ยว
จัดไป
ถ้าอุ้มขึ้นปั๊บ อุ้มไม่ต้องเสียตังค์จ้างเลยเดี๋ยวออกตังค์ไปเองด้วย
จัดไปถ้างั้นได้อยู่แล้ว
สำหรับน้องอ่ะโอเคนะครับขอบคุณอุ้มขอบคุณน้องเบสด้วยนะครับมีโอกาสนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่แล้วเดี๋ยวอุ้มจะจัดวันไหนเดี๋ยวติดตามทางแฟนเพจแล้วกันนะครับอย่าวันไหนเดี๋ยววันนี้ให้อุ้มพักผ่อนและจากอิรักไม่ได้พักผ่อนเลย
ขอบคุณครับ โอเคครับ อาจจะหลั งเกม
ได้เลยครับสวัสดีครับพี่อุ้มพักผ่อน
ครับทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณโอ้โห50ลูกอม5ตบมือโอ้โหนี่มันสุดยอดจริงนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งบอกได้เลยว่า